ท่านประธานกรรมการหอการค้าไทยอยู่กับเราแล้วนะครับ
อืม ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ คุณเจยุทธครับ คุณชุติพร
ครับผมครับผมอ่า
ชุติภพครับผม <laughs> ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผลการหารือเรื่องแผนจัดหาแล้วก็กระจายวัคซีนแล้วก็การตั้งทีมไทยแลนด์สี่ทีมเป็นยังไงบ้างครับ
อืม อืม ครับผม
อ๋อก็ดีดีดีครับคือบรรยากาศดีครับ
อืม
คือสิ่งแรกเนี่ยได้คุยถึงความพร้อมนะครับสามทีมที่เราจะทำงานรองรับกับวัคซีนที่จะเข้ามาจะฉีดให้ทันนะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็คือมีทีมแรกท่านทราบอยู่แล้วนะเรื่องจัดสถานที่บุคลากรต่างๆนะครับ
อืม ครับ
พร้อมครับเรื่องที่สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องเอาจัดระบบเอาเทคโนโลยีหรือเสริมแอปพลิเคชันของหมอพร้อมนะครับก็พร้อมนะครับ
อืม
ครับ
เรื่องที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่อง communication เรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารนี่สำคัญมากนะ
อืมอืม
ก็จะทำให้
อืม
ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความเข้าใจว่าฉีดกับไม่ฉีดมันต่างกันยังไง
ครับ เออ
อืม
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยที่วัคซีนมันไม่ใช่ตัวเลือกสองตัวละต่อไปจะมี
ครับ อืม
พวกไอ้ไอ้จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
เออ
เออ
โดสเดียวเองนะครับอย่างเอ่ออะไรอะไฟเซอร์อะไรอย่างนี้
ครับ อ่า
ครับ
นะครับเอาเข้ามาก็จะได้ให้ความรู้กับประชาชนว่าเออตัวนี้แล้วเนี่ยมันฉีดแล้วอายุเท่าไหร่ถึงจะฉีดอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ยังให้ความรู้ด้วยนะครับว่าเออฉีดแล้วเนี่ยอาการถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันจะเป็นยังไงอะไรต่ออะไรนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนที่มันองค์ประกอบทั้งนั้นที่จะทำให้วัคซีนเนี่ยถ้าเข้ามาถึงแล้วเนี่ยสามารถจะบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
อืม
อืม
แต่สิ่งสิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยบอกเอ่อทางหอการค้าไทยเองเนี่ยมีจัดทีมพร้อมมากๆแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
ไปเสริมในส่วนของเอ่อทุกจังหวัดนะครับแต่
อ๋อ
การตอนนี้เราจะทำให้กับทางกรุงเทพมหานครเพราะเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุด
ครับ
ประชากรที่เยอะที่สุด
อืม
พรุ่งนี้เราจะมีการแถลงข่าวร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านอัศวินนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
ตอนเก้าโมงเช้าที่ศาลากลางที่
พรุ่งนี้นะ
กรุงเทพมหานครอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ก็มาคุยถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดที่
อืม ครับ
ซี อี โอ สี่สิบคนเนี่ยที่เราประชุมกันเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ว่า concern ของเราก็คือประเทศชาติเราเนี่ยเศรษฐกิจถ้าจะมันจะดีคือจะจะต้องสามารถที่จะ
อืม
เปิดประเทศได้และเปิดประเทศได้ก็คือประชาชนจะต้องมีการฉีดวัคซีนไปถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้อือฮึ
ครับ อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าห้าสิบล้านคนห้า
ห้าสิบล้านอืม
ใช่
สิบล้านคนนี่ก็ถ้าเป็นแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคต้องคนละสองโดส
อืม
ใช่ฮะร้อย
ก็เท่ากับ ร้อยล้านโดส
ครับ
อืม
ทีนี้ถ้าหนึ่งร้อย
อืม
ล้านโดสเนี่ย
ครับ
รัฐบาลจับจองมาเพียงแต่ประมาณ หกสิบห้า ล้านโดส ก็หมายความว่า
ไม่พออืม
รัฐบาลจะต้องไปซื้อเพิ่มอีกประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า
สามสิบห้าอืม
ล้านโดสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ อือฮึ
วันนี้เราก็บอกว่าเอ๊ะถ้าถ้าไม่ได้แล้วเนี่ยเอกชนเราเนี่ยถ้ามีทางที่จะช่วยหาแหล่งในการซื้อเพิ่มเติมได้ไหมนอกจากไอ้สองตัวที่ซิโนแวคกับแอสตราเซเนกาเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
ช่วยกันหาได้ไหมและถ้าช่วยกันหาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเอ่อรบกวนทางรัฐบาลพวก
อืม
อืม
เราก็ช่วยกันซื้อเองแล้วก็
อืม
ให้กับทางถ้าหามาได้เอ็กซ์ตร้านะอันนี้คือหมายว่าเพิ่มเติมก็มาฉีดให้กับพวกพนักงานเราสิหรือไม่ดีก็พวกสมาชิกของพนักงานเราเรารับผิด
ครับ อืม เออ อืม
ครับ
ชอบค่าใช้จ่ายเองนะอะไรอย่าง
อืม
อืม
อือฮึ
ถ้าทำได้แล้วเนี่ยเราก็ให้มาได้เร็วด้วยแล้วก็สามารถที่จะแบ่งเบาภาระนะครับงบประมาณของรัฐบาลแล้วรัฐบาลที่เก็บไว้ให้กับพวกเราพวกนี้
อืม
ครับ
ส่วนเกินก็เอาไปให้ประชาชนเพิ่มขึ้นนะครับอัน
อืม
อืม
นี้เป็นหลักคิดนะครับ
โอ้
ทีนี้เมื่อวานที่ท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
ก็พอดีมีมีท่านรองนายกอนุทินนะครับประชุมด้วยนะครับท่านสองท่านบอกว่าขอบคุณมากทางหอการค้าไทย
ครับ อืม อืม ครับ
ตอนนี้มีข่าวดีก็คือว่าเราได้มีการช่วยเจรจานะครับโดยโดยใช้สัมพันธภาพ
อืม อืม อืม
นะครับระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
ไปหาพวกเพิ่มมาได้จำนวนวัคซีนเนี่ยได้ถึง สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านโดสมาประเทศไทยนะครับก่อนสิ้นปีที่จะทำให้
ครับ อืม
สามารถจะฉีดให้กับประชาชนทั่วถึงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขอให้แต่ว่าถ้ามันตอนช่วงท้ายๆเนี่ยจำนวนมันทะลักเข้ามาอย่างนี้เนี่ยพวกเราต้องเอาอยู่นะคือมาถึงเนี่ยต้องไล่ฉีดเลยนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
ซึ่งซึ่งส่วนนี้ก็ฟังแล้วก็สบายใจเราบอกอ้าวถ้าอย่างนั้น
อืม
อืม
ก็แม้แต่หอการค้าเองก็พยายามช่วยช่วยหาต้องยอมรับว่ามัน
ครับ
หายากมากเพราะมันช้าเกินไปแล้ว
อืมใช่
ครับอ่าอ่า
อืม
อุ้ยหลายเดือนที่แล้วนะแต่ตอนนี้ระบาดกันมันก็แย่งกันน่าดูเลยนะครับ
อืม ใช่
อืมอืม
กว่าจะเราของหอการค้ามาได้เนี่ยมันก็ต้องปลายปีละ
อืม อ๋อ
นะครับ
ครับ
ซึ่ง
อือฮึ
อืม
มันก็มันก็มันทำมันเท่ากับทำงานซับซ้อนอ่ะใช่ไหม
อืม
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 รัฐบาลตอนนี้มันมันช่วงนั้นโอ้โหพนักงานคุณไม่รอคุณแล้วเขาก็
ครับ
อืม
ที่ไหนก็ฉีดหรือรัฐบาลให้เท่าไหร่เขาก็ฉีดไปก่อนแล้ว
อ่าใช่
ใช่
อย่าไปเปลืองอันนั้นเลยคือคือ
อืม
ครับ
คือมาทำงานร่วมในสิ่งที่เราเอื้อซึ่งกันและกันมากกว่า
ครับ
นายกก็เลยบอกว่า เอ่อผมนี่คือมอบหมายเลยให้
อืม
ให้ท่านรองอ่าสุพัฒนพงศ์นะครับ
ครับ
อืม
ตั้งเอ่อสี่ทีมด้วยกันและทำงานคู่กันเลยนะครับ
อืม
อ่าตอนบ่ายมีประชุมกรอและกกรเข้ามาด้วยแล้วก็เลยบอกคนว่าเอ้ของ
ครับ
ของหอการค้าเราก็มีสี่ทีมที่แน่นอยู่แล้วแล้วก็ทำไปไกลแล้วงานไปไกล
ครับ อืม
ท่านประธานอุดก็บอกว่าเออเขาก็มีสี่ทีมนะเราบอกเอ้าเขาทำเป็นสี่ทีมกกรเลยก็ได้
อืม
อ่า
อ๋อ
ทำร่วมกันเป็นในลักษณะว่าเออเอกชน
อือฮึ ครับ
กับ
ครับ
บางก็เป็นทีมไทยแลนด์ก็ได้นะครับ
อืม
อืม
เออเป็นลักษณะนี้ครับออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ
อืม อืมถึงว่าเป็นไทยแลนด์สี่ศูนย์นี่นะ
อ๋อโอ้ก็
<laughs> ไทยแลนด์ไทยแลนด์สี่นะ
ก็ ก็เรียกว่าน่า
อืม
ครับ
จะมีทางเลือกหลากหลายมากขึ้นตามที่เอ่อ
อืม
ครับ
พี่น้องประชาชนคาดหวังเอาไว้ถูกไหมฮะมีหลายแบรนด์ให้
อืม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่แล้ว
เลือก
อืม
ท่านท่านท่านนายกก็บอกว่าเนี่ย
อืม
เนี่ยสัมพันธ์ใช้สัมพันธภาพระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
ที่เมื่อเมื่อเมื่อวานหรือเนี่ยเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ย
ครับ
ก็ได้คุยกับทางท่านทูตหยางซีนะที่ที่ทูตจีนประจำประเทศไทย
อืม ครับ
ก็บอกว่ารัฐบาลจีนจะช่วย ให้
อืม
มีซิโนแวคเข้ามาอีกห้าแสนโดสเนี่ยเร็วๆนี้แล้ว
อืม
เนี่ย
ครับอืมอืมอืม
อันนี้เป็นต้นเนี่ยคือสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนก็ตื่นตัวกันช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับในสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับจะได้ไม่
อืม อืม
อืม
ทำไม่ทำงานในลักษณะซ้ำซ้อนนะครับ
ครับ
อืม
ล็อตล็อตแรกของของเอกชนนะฮะที่จะได้นำเข้ามานี่พอจะแจ้งไทม์ไลน์คร่าวๆได้ไหมครับว่าจะมาเมื่อไหร่
อืม อืม เออ จะมาถึงเมื่อไหร่ฮะของภาคเราอือฮึ
ครับ
ของของของเราถ้าถ้า ถ้าเท่าที่เราหาแหล่งมานะครับ
ครับ
ครับ
ต้องยอมรับนะครับว่า ถ้าเราจะซื้อนะครับ
อืม
ครับ
แต่แต่แน่นอนหอการค้าไม่ได้เป็นคนซื้อเราไม่ได้เป็น
อืม
อ่า
trader ไม่ได้เป็น importer
อืม ครับ
ครับ
เราเพียงแต่เป็นการเชื่อมระหว่าง demand ของพวกเราแล้วเรายอม
อืม
ที่จะไปซื้อนะครับกับจะภาคเอกชนอย่างเช่น
อืม
<coughs> ที่ที่คุยกันไว้ว่าทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเขาจะมี license ในการที่ import ได้เราก็สนับสนุนนะว่าเราจองกับเขาก็ได้
ครับ อืม
ถ้าเขาเอามาก็มีลูกค้าอยู่แล้วที่จะไปซื้อวัคซีนโดยที่ ซี อี โอ ของเราหรือสมาชิกของเราเนี่ยเออก็สามารถที่จะไปจองแล้วก็ซื้อได้นะครับเป็นลักษณะนั้น แล้วก็ต้องเรียนนะครับว่าเพียงแต่ห้าวันที่เราขึ้นเว็บไปเนี่ยมี บริษัทนะครับที่บริษัทขนาดกลางมี สองพันหกร้อย กว่า เอ่อแห่งนะครับ
โอ้โห
ที่เอามาประมาณ
อืม
เก้าแสน กว่าโดสเอ้ยเก้า
อืม
อืม
กว่าราย เก้าแสน กว่ารายก็ประมาณถ้าสอง
อืม
สองโดสต่อคนก็เท่ากับ
อืม
จองมาสองล้านโดสเลยนะ
อืม
แล้ว
ครับ
โอวันนั้นบอกว่าต้องการสักหนึ่งหนึ่งล้านโดสนะครับ
อืม
อืม
ถ้าเราเปิด wave ต่อไปเนี่ยอาจจะได้ถึงห้า ห้าล้านโดสที่เราจะ
ครับ
สามารถที่จะสั่งกับทางไม่ไม่ว่าทางจะจะทางไหนที่จะ import เข้ามาได้เร็วเนี่ยเรา
อืม
ครับ
สามารถจะ place order ได้เลยเป็นลักษณะนั้น
อื
นะครับ
ม นี่นะฮะ
ครับผมอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับรอรอคอยความหวังกันอยู่นะ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณสนั่นครับ
อืม ขอบคุณครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับครับสวัสดี
ครับผมช่วยกันนะครับ ครับ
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 ผม สวัสดีครับ
ครับ ครับครับครับ
อืม